สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านรวมถึง FC ช่อง Roung264 channel แล้วก็ผู้ที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมในคลิปนี้นะคะ และขอขอบคุณเว็บไซต์ของพันทิปด้วยนะคะ วันนี้จะเป็นตัวแทนมาเล่าเรื่อง การประสบการณ์เรื่องผีนะคะ แบบสยองขวัญมาฝากกันค่ะ เป็นเรื่องในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในเขตบางแสนม.บูรพานั่นเองค่ะ ตั้งแต่ได้เข้ามาเรียนที่นี่ก็ได้รู้สึกถึงเรื่องของผีๆเพราะทุกที่ล้วนมีเรื่องเล่ามีประวัติทุกที่ค่ะ เจอกับตัวเองบ้าง ฟังจากรุ่นพี่บ้าง รุ่นพี่รุ่นน้องเจอก็ต่างมาเล่าสู่กันฟัง ก็มีหลายเรื่องอยู่เหมือนกันนะคะ จะเป็นอย่างไรกันบ้างนั้นมาฟังกันเลยค่ะ หอ 50 ปี มหาวิทยาลัยบูรพา เป็นเรื่องเล่าที่กล่าวขานและเล่าต่อๆกันมารุ่นสู่รุ่นว่าที่หอ 50 ปีนั้น เทาทองมีนักศึกษาแลกเปลี่ยนจากประเทศจีนกระโดดตึกลงมาเสียชีวิตเล่ากันว่าเธอกลุ้มใจหลายๆเรื่องก่อนจะโดดก็กินตะปูเข้าไปด้วย หลังจากนั้นก็มีคนทรงมาเชิญวิญญาณเธอไป แต่เธอไม่ยอมไป ต่อมารุ่นน้องเด็กปีหนึ่งที่ต้องอยู่หอนี้ ตอนกลางคืนก็มักจะพบเจอเรื่องหลอนๆ เช่น เห็นประตูเปิดปิดเอง หรือบางคืนก็มีเด็กผู้หญิงที่ตายยืนคุยโทรศัพท์อยู่หน้าห้อง หรือในบางวันเด็กผู้หญิงคนนี้ก็โดดขึ้นขึ้นลงลงตึกอยู่อย่างนั้นทั้งคืน แต่ก็ยังมีอีกกระแสถึงข่าวหรือเรื่องเล่าของนักศึกษาสาวชาวจีนคนนี้ จากเพื่อนที่เคยใกล้ชิดว่าเรื่องหอ 50 ไม่มีอะไรน่ากลัวค่ะ ถ้าฟังเรื่องจริงออกจะน่าเศร้าซะมากกว่า ที่คนประเทศเดียวกันกลับทำกันได้ลงคอ สาเหตุมาจากเพื่อนคนจีนด้วยกันก็ไม่คบ แถมยังล้อเรื่องพ่อแม่ที่ป่วยของเขาอีก เครียดมากเลยกระโดด ตึกนะคะ ก่อนหน้านี้ก็มีโกนหัวกรีดข้อมือเท่านั้น หลังจากที่ตายก็มีเรื่องความเฮี้ยนของเธอจากเพื่อนรูมเมทชาวจีนด้วยกันว่า ได้ยินเสียงคนร้องไห้ แล้วก็ไม่มีใครอยากอยู่ห้องนั้นอีกเลย หลังจากที่เขาโดดหอลงมาก็มีพระจีนมาเชิญวิญญาณออกแต่ไม่ออก จนครั้งที่สองมาเชิญจึงออก แต่ตามที่เขาว่ากันไว้ว่าฆ่าตัวตายเป็นบาปอันใหญ่หลวง วิญญาณของเธอก็อาจจะวนเวียนอยู่ในที่นี้ต่อไปก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ตำนานของพี่บัวคณะศึกษา เรื่องเล่าตำนานรักของพี่หนุ่มและพี่บัวเล่าโดยศิษย์เก่าบูรพาตลอด 4 ปีที่ได้เป็นนิสิตของม.บูรพาในเทอมแรกของปีการศึกษาจะได้เห็นจักรยานเก่าๆ1คันจอดอยู่ที่บริเวณริมน้ำสระระหว่างบัณฑิตวิทยาลัยและคณะเศร ศึกษาศาสตร์ ตอนนี้ก็อยู่ที่บริเวณหลังคณะศึกษา และมีพวงมาลัยมากมายคล้องอยู่ที่แฮนด์ของรถเสมอ รุ่นพี่มักจะเล่าตำนานความรักของหนุ่มสาวคู่หนึ่ง ประจำคณะศึกษาศาสตร์ ซึ่งมีชื่อว่าพี่หนุ่มและพี่บัว ทั้งสองรักกันมาก ทุกๆวันพี่หนุ่มจะคอยขี่จักรยานไปรับไปส่งพี่บัวตลอดเวลา จนกระทั่งวันหนึ่ง พี่บัวประสบอุบัติเหตุและเสียชีวิต พี่หนุ่มเสียใจมาก ไม่สามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ถ้าขาดพี่บัว เขาจึงตัดสินใจกระโดดน้ำฆ่าตัวตายในสระหน้าคณะศึกษาศาสตร์ตามพี่บัวไป รุ่นพี่ส่วนใหญ่ที่รู้ตำนานจะเล่าเรื่องนี้สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นว่า ถ้าใครต้องการให้ความรักของตนเองสมหวัง ต้องไปขอพรที่จักรยานเก่าๆคันนั้นทำให้มีนิสิตหลายคู่ไปไหว้ขอพรพี่หนุ่มและพี่บัวทุกปี และเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ถูกนำมาเล่าต่อๆกันทุกรุ่นนะคะ ส่วนสำหรับอีกเรื่องหนึ่งก็คือตึกสหเวชมีเรื่องเล่าว่าครั้งเคยมีนิสิตลืมของอยู่บนตึกตอนกลางคืน นิสิตคนหนึ่งเลยชวนเพื่อนมาเอาของด้วยกัน แต่พอมาถึงเพื่อนที่มาด้วยกันบอกว่าลืมของที่รถเดี๋ยวมา ให้ขึ้นไปก่อนเดี๋ยวตามไป เพื่อนอีกคนเลยเดินไปหายามที่เฝ้าหน้าตึก และบอกกับยามว่าลืมของไว้ ยามเลยบอกว่าเดี๋ยวขึ้นไปเป็นเพื่อน ระหว่างที่ขึ้นลิฟต์ไปด้วยกัน เพื่อนอีกคนก็มาพอดี ซึ่งกำลังจะเรียกเพื่อน แต่เธอถึงกับพูดไม่ออก เพราะไม่รู้ว่าเพื่อนของเขาคุยอยู่กับใครที่หน้าลิฟต์ นิสิตที่ขึ้นลิฟต์ไปกับยามก็คุยกันถึงเรื่องอาจารย์ใหญ่ที่อยู่ในตึกสหเวชและก็พูดถึงด้ายแดงที่อยู่กับอาจารย์ใหญ่ ยามเลยบอกว่าด้ายแดงที่ว่าเป็นแบบนี้หรือเปล่า เธอตกใจมากและก็กรี๊ดเสียงดังมากๆ เพื่อนของเธอที่รออยู่ข้างล่างก็ตกใจมากเช่นกัน และอยู่ๆลิฟต์ก็ลงมาชั้นหนึ่ง พอลิฟต์เปิดเธอก็เห็นเพื่อนเธอนอนสลบอยู่ แล้วก็มียามวิ่งมาดู เพื่อนเธอเลยเล่าให้ยามฟังว่า เห็นเพื่อนคนนี้คุยกับใครไม่รู้ที่หน้าลิฟต์ก่อนขึ้นไป ยามเลยบอกว่าสงสัยว่านิสิตคนนี้คงจะเจออาจารย์ใหญ่ ที่เป็นยามคนเก่าที่อุทิศตัวเพื่อเป็นนักศึกษาแพทย์นั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวนอกมหาวิทยาลัยกันบ้าง เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่เกี่ยวกับบังกะโลแถวแถวบางแสนเพราะทุกคนจะคงเคยพบเห็นเวลามาเที่ยวทะเล ต่างก็จะหาที่พักที่ใกล้กับชายหาด เพื่อความสะดวกสบาย เรื่องมีอยู่ว่าเมื่อวันสงกรานต์ทีไรก็ชอบที่จะไปบางแสนเกือบทุกปี โดยรถยนต์ส่วนตัวและมีเพื่อนและน้องกระเทยร่วมแก๊งอีก6-7 คน เพราะที่นั่นสนุกมากมีคนทั่วสารทิศมาเล่นน้ำกัน พอ เราถึงบางแสนก็มีวินมอเตอร์ไซค์ถามหาห้องพัก ว่ามีห้องอยู่ไหมเพราะแถวนั้นเต็มหมดแล้ว เขาเสนอห้องพักมาให้ และเราตอบตกลงในราคา 400 บาทเอง เตียงคู่พักได้ทั้งหมด 6-7 คนนะ เราก็สงสัยทำไมถูกจัง 400 บาทเอง หน้าเทศกาลด้วย เราต้องเดินจากชายหาดไปที่พักประมาณครึ่งกิโลเมตร พอถึงห้องพักเปิดดูมีเตียงสองเตียง พัดลมหนึ่งตัว เราเลยเลือกเตียงติดห้องน้ำมีประตูหลังบ้านด้วย เป็นห้องชั้นเดียวแบบแบ่งเป็นสามห้อง ห้องแรกมีคนอาศัย ห้องสองเราพัก ห้องที่สามมีคู่สามีภรรยาจากกรุงเทพเช่าพัก พอจับจองที่นอนได้กระเทยแต่ละคนได้จัดการธุระส่วนตัว ส่วนเรานอนรอให้พระอาทิตย์ตกดิน พอเย็นก็ได้ออกไปเดินกับเพื่อนคนหนึ่งตามชายหาด จนรู้สึกเริ่มอ่อนเพลีย จึงกลับมานอน สักพักก็หลับไปเหมือนครึ่งหลับครึ่งตื่น รู้สึกเหมือนมีพลังบางอย่างมานั่งปลายเตียงเรา แต่เหมือนกับว่าเขาจะรวบรวมพลังไม่ได้ เลยส่งจิตคุยกันในความรู้สึกตอนนั้นรู้ว่าเป็นผู้ชายมานั่งปลายเตียง สักพักเราพยายามให้หลุดจากอาการนี้นึกถึงพระโพธิสัตว์ ก็หลุดออกมาได้ นอนลืมตาทำไมหน้าร้อนในห้องนี้จึงหนาวจัง แอร์ไม่มีนะ เราเรียกเพื่อนที่นอนอีกเตียงมานอนเป็นเพื่อน เขานอนเบียดกันอยู่สามคน เขาบอกว่าให้เรามานอนนี่เถอะ เราก็นึกแปลกใจ เชื่อไหมคำแรกที่เพื่อนถามเราหลังจากเราไปนอนกับน้องอีกเตียง พี่โดนแล้วเหรอ แหมอยากจะด่าให้สาสมใจทำไมไม่บอกแต่แรกว่าโดนอำก่อนเราแล้ว คือเขานอนเตียงที่เรานอนทั้งสองคนเลย พอพวกนั้นหลับก็ฝันเหมือนกันว่ามีผู้ชายกลางคนมานั่งปลายเตียง ลองคิดดูถ้าไม่ใช่วิญญาณที่ขอส่วนบุญ แล้วจะเป็นอะไรได้ ฝันกันเหมือนกันทั้งสองคน แล้วเราก็โดนเป็นคนที่สาม สุดท้ายเพื่อนเลยกลับมาพร้อมกับผู้ชาย 7-8 ชวนมาดื่มเหล้าที่ห้อง เพื่อรอให้เช้า สรุปไม่นอนกันเลย รอเช้าก่อนกลับ เราถามพี่ที่เขาอยู่ประจำว่าห้องที่เราพักมีผีไหม เขาบอกว่าไม่มี เราก็ถามว่าคนตายล่ะ เขาเลยนึกขึ้นได้ว่ามีผู้ชายถูกงูกัดตาย ตรงหลังบ้านที่เราพัก ก็ขอขอบคุณเจ้าของเรื่องมา ณ ที่นี้ด้วยนะคะ เรื่องเล่าผีๆเรื่องลี้ลับสยองขวัญยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้จะมาอัปเดตให้ฟังกันอยู่เรื่อยๆสำหรับผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่ติดตามช่อง Roung264 channel แต่วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ